กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่โควิด -19 แพร่ระบาดไปทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทย ประชากรโลกจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการปรับชีวิตของตนเองใหม่ เพื่อที่จะให้รอดพ้นจากโควิด -19 การดูแลสุขภาพมีมากขึ้นค่ะเราใช้ความทันสมัยของเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเป็นตัวช่วยให้เรารอดพ้นและปลอดภัยจากโควิด -19 วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวมีรายละเอียดมานำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ เราคงจะอยู่กับโควิดกันไปอีกนานนะคะ เพราะว่ามันเก่งเหลือเกิน เป็น ผู้ร้ายล่องหนซึ่งปรับเปลี่ยนแปลง กรรมพันธุกรรมของมันตลอดเวลา ซึ่งเราก็ต้องตามให้ทัน อย่างที่หมอเคยอธิบายว่าเราจะชนะโควิดได้เนี่ยเหมือนหนึ่งอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของเรา สองก็คือการที่รับภูมิคุ้มกันที่เป็นอันแรกคือภูมิคุ้มกันที่ตัวเราเอง หรือการใช้วิธีป้องกันไม่ให้เข้าร่างกาย อันที่สองก็คือเมื่อมันเข้ามาแล้วเราจะมีแอนติบอดีเนี่ยเป็นภูมิ adaptive คือภูมิที่เกิดทีหลังเพื่อต่อต้านนั่นคือเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะ ส่วนอันแรกเป็นอันที่เราจัดการได้เอง คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ต้องแก่การทานอาหารเพื่อเพิ่ม NK cell หรือการใช้สิ่งต่างๆ เพื่อปกป้องตัวเองค่ะ นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดเราก็พูดเสมอว่าหนึ่งเราต้องมีหน้ากากที่ปลอดภัยที่จะกันไม่ให้เพราะมันจะ attack เข้ามาโจมตีเราที่เยื่อบุทางเดินหายใจนะคะ ก็ต้องปกปิดส่วนนี้ให้ดีที่สุด ก็มีนวัตกรรมที่ออกใหม่นะคะ เป็นหน้ากากซึ่งฆ่าเชื้อได้ คือข้างนอกเนี่ยเขา coat ด้วยสาร copper silver nano ซึ่งตรงนี้จะปล่อยประจุออกมาฆ่าเชื้อได้นะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมของเกาหลีนะคะ ก็พบว่าเนี่ยเขาจะเขียนว่ามี copper ion สามารถ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นหน้ากากธรรมดา แต่มันแนบกับหน้าได้ดี หมอเป็นคนหน้าเล็กนะคะ ใช้อันอื่นๆ มันจะเปิดเพเยออยู่ตลอดก็ไม่มั่นใจ อันนี้จะช่วยได้ดี แล้วก็นอกจากนี้นี่เขายังมีแผ่นให้เราเปลี่ยน เพราะนวัตกรรมตรงนี้มันจะอยู่คงอยู่ใช้ไปได้เรื่อยๆ จนกว่า อันนี้ข้างนอกโครงมันจะไม่ดีแล้ว เราก็สามารถเขาจะมีแผ่นกรองเปลี่ยนไส้ข้างในเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกวันค่ะ วันละแผ่นนะคะ ก็จะช่วยเรื่องลดบางทีเราพูดเยอะทานอาหารมาจะมีกลิ่นในนี้ไม่ดีเราก็เปลี่ยนได้นะคะ อันนี้เป็นอันดับแรกคือการป้องกันตัวเราเองนะคะสองเนี่ยปัจจุบันไอ้พวกไอออนปล่อยประจุเราจะคุ้นตั้งแต่ในเครื่องฟอกอากาศเขาจะมีการปล่อยประจุไอออนประจุลบนี่มาฆ่าเชื้อรวมทั้ง การใช้พวก HEPA filter ต่างๆ เพื่อกรอง ให้สารให้ ขนาดเล็กถึงขนาดไวรัสเนี่ยเพื่อกรองผ่านไปได้ 2 ก็คือมีพวกนาโนเช่นพวกผ้าต่างๆนะคะ เป็นผ้าซึ่งปล่อย silver กับ copper nano เหมือนกัน ก็สามารถมาทำให้ฆ่าเชื้อโรคได้ ก็อันเนี้ยหมอเองก็จะเอามาใช้ตอนขึ้นเครื่องบินนะคะ ใช้ยาฆ่าเชื้อที่ปลอดภัยเนี่ยเอามาพ่นนะคะ ที่จมูกแล้วก็พ่นที่ช่องปากได้ ซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยเองเราก็ผลิตได้แล้วอย่างที่จุฬาแล้วก็เป็นพวกสมุนไพรก็มีแล้วก็นี่เป็นของเกาหลี ส่วนทางนี้เนี่ยหมอเองก็ได้ ผลิตออกมาเป็น homeopathy ค่ะ ที่จะช่วยมาใช้พ่นเนี่ยเพื่อลดจำนวนเชื้อและเพิ่มภูมิต้านทานได้ด้วย นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ซึ่งช่วยให้เราคือในด้านของ innate immunity คือด่านแรกคราวนี้ด่านที่2เรื่องวัคซีนนะคะ ปัจจุบันนี้นอกจากมีการพัฒนาวัคซีนอย่างที่เรารู้จักเนี่ย ต่อไปเนี่ยที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าวัคซีนเดิมที่ใช้ฉีดก็คือวัคซีนที่ใช้พ่นค่ะ วัคซีนที่ใช้พ่นจมูกเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วเราต้องการป้องกันที่สุดคือที่จมูก ซึ่งตรงนี้มันเป็นแอนติบอดีคือ IgA นะคะ เกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยทุกวันนี้ที่เราฉีดนี่มันเป็น IgM กับ IgG ซึ่งมาจากกระแสเลือด ซึ่งมันจะช้ากว่าถ้าเราได้ IgA เพราะฉะนั้นเราก็รอวัคซีนตัวใหม่เนี่ยผลิตสำเร็จแล้วผ่านอย.แล้วกำลังจะมีการนำเข้าในเมืองไทย ซึ่งอีกไม่นานเนี่ย น่าจะเป็นคำตอบที่ดีเป็นนวัตกรรมใหม่ในการป้องกันโควิดอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็หวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆจะช่วยเราได้แต่อย่าลืมนะคะ innate immunity ที่ดีสุดก็คือตัวเราเอง NK cell ก็เกี่ยวข้องกับอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนและอารมณ์ที่ดีค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ เราต้องชนะค่ะ หมอเชื่อมั่นค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ